มันลื่นไหม อ่า นี่นะคะ แม่ก็ต้องมาดูว่ามันสะอาดไหม ต้องมาดูอ่านี่มาเก็บ ก็จะมาดูความ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวช่วยลูกสาว ทำงานแบบนี้ค่ะ น้องจ๋าลูกเมย์ ล้างแก้วอะ ล้างล้างเสร็จแล้ว แม่ใส่ล้างเสร็จแล้วจ้ะ ล้างเสร็จ เอามือคนๆดูด้วยลูก ว่ามันว่ามันลื่นหรือเปล่า เอออย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ย เอามือคนดู ไม่ไม่งั้นเราไม่รู้ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวช่วยลูกสาว ทำงานแบบนี้ค่ะ ค่ะลูกสาวแม่กำลังล้างอยู่ นี่นะคะ ฟอกน้ำยา เอาล้างเลยลูกล้างเลย ล้างสิคะ ค่ะลูกสาวแม่กำลังล้างอยู่ นี่นะคะ มันแม่สอน ล้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ฟอกแฟบแล้วค่ะไง น้องจ๋า ลูกสาวแม่ ล้างจานตัวนี้ ล้างแก้วกำลังล้าง ล้างจานเสร็จแล้วค่ะ ล้างเชิญ ผลงานของการเราทำ ช่วยกันล้างไงกับลูกสองคน ล้างเสร็จแล้วนะคะเนี่ยแต่ขอบ ห้องไม้ แม่ก็ต้องมาดูว่ามันสะอาดไหม ต้องมาดูอ่านี่มาเก็บ ก็จะมาดูความเขย่ามา เขย่าด้วยลูกเขย่าด้วยจ้ะ น้องจ๋าลูกเมย์ ล้างแก้วอะ ล้างล้างเสร็จแล้ว แม่ใส่ล้างเสร็จแล้วจ้ะ ล้างเสร็จ อะไรอ่ะ ล้างสองมือจะลูก ค่ะลูกสามแม่กำลังล้างอยู่ นะคะ เอามือคนๆดูด้วยลูก ว่ามันว่ามันลื่นหรือเปล่า เออ เอออย่างเงี้ย เอามือคนดู ไม่ไม่งั้นเราไม่รู้ เอามือคนๆดูด้วยลูก ว่ามันว่ามันลื่นหรือเปล่า เออ เก็บไปเรียบร้อยอ่ะ อ๋อล้างอีกแล้ว แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเคยฝึก มันแม่สอน ล้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้พอกแฟบแล้วค่ะไง นี่ค่ะ ลูกสาวแม่ ล้างจานตัวนี้ ล้างแก้วกำลังล้าง ช่วยกันล้างไงกับลูกสองคน ล้างเสร็จแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็ คว่ำไว้ คว่ำไว้ จะได้ ให้มันแห้งถ้าไม่แห้งเราก็จะเช็ด ค่ะลูกสามแม่กำลังล้างอยู่ นะคะ นี่ก็จะเอาขึ้นนะ ล้างกระมังล้างอะไรก็จะเอาขึ้น จะล้างแก้วขึ้นจ้ะ ล้างกระมังซ้าย เอามือคนๆดูด้วยลูก ว่ามันว่ามันลื่นหรือเปล่า เออ เอออย่างเงี้ย เอามือคนดู ไม่ไม่งั้นเราไม่รู้ต่อมือ เออ นะ ใช้สองมือ แล้วก็นำนี่ค่ะ ลูกสาวแม่ ล้างจานตัวนี้ ล้างแก้วกำลังล้าง คว่ำไว้ จะได้ ให้มันแห้งถ้าไม่แห้งเราก็จะเช็ด แก้วอยู่ แล้วก็ชามแม่ล้างเสร็จจ้ะ ค่ะลูกสามแม่กำลังล้างอยู่ นะคะ เอออย่างไง เอามือคนดู ไม่งั้นไม่งั้นเราไม่รู้ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเคย สองมือ เออ ทั้งสองมือ แล้วก็นำเขย่ามา เขย่าด้วยลูกเขย่าด้วยจ้ะ ช่วยกันล้างไงกับลูกสองคน ล้างเสร็จแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็ คว่ำไว้ คว่ำไว้ จะได้ ให้มันแห้งถ้าไม่แห้งเราก็จะเช็ด เอามือคนๆดูด้วยลูก ว่ามันว่ามันลื่นอยู่หรือเปล่า เออ โปกน้ำยา เอาล้างเลยลูกล้างเลย ล้างสิคะ ล้างชามเสร็จแล้วค่ะ ล้างเชิญ ผลงานของการเราทำ ทำงานแบบนี้ค่ะ ล้างเสร็จ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเคย น้องจ๋าลูกเมย์ ล้างแก้วอะ ล้างล้างเสร็จแล้ว เรียกใส่ล้างเสร็จแล้วจ้ะ เอามือคนๆดูด้วยลูก ว่ามันว่ามันลื่นอยู่หรือเปล่า เออ แม่ก็ต้องมาดูว่ามันสะอาดไหม ต้องมาดูอ่า นี่มาเก็บ ก็จะมาดูความ เก็บไปเรียบร้อยอ่ะ อ๋อล้างอีกแล้ว แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเคย เปิดมีหม้อด้วยเอาหม้อข้าวไปล้างเลยลงมา เอาหม้อล้างแก้วเสร็จแล้วหม้อข้าวไปล้าง ทำงานแบบนี้ค่ะ เอาเขย่ามา เขย่าด้วยลูกเขย่าด้วยจ้ะ เอามือคนๆดูด้วยลูก ว่ามันว่ามันลื่นอยู่หรือเปล่า เออ ค่ะลูกสาวแม่กำลังล้างอยู่ นี่นะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวช่วยลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวแม่ ล้างชามแต่ตอนนี้ ล้างแก้วกำลังล้าง ล้างชามเสร็จแล้วค่ะ วางเชิง ผลงานของการเราทำแก้วอยู่ แล้วก็ชามแม่ล้างเสร็จจ้ะ แม่ก็ต้องมาดูว่ามันสะอาดไหม ต้องมาดูอ่านี่ไปเก็บ ก็จะมาดูความ ทำงานแบบนี้ค่ะ